ตรงวงเวียนเขาก็จะเป็นแบบ มีรูปจำลองปราสาทพระวิหาร อันนี้อะไร โอ้ไม้จิ้มแขว ไม้จิ้มฟัน เกือบใส่ไปแล้วล่ะ เกือบใส่ไม้จิ้มฟัน อ้าวหัวหน้าว่านั่งยังล่ะ นี่ สวัสดีครับท่านผู้รับชมพบกับผมไปมั่วซั่วการท่องเที่ยว เที่ยวนานเพราะกลับบ้านไม่ค่อยถูก เที่ยวให้สนุกสุดๆ แล้วหยุดตอนที่หมดตังค์ครับ วันนี้ยังอยู่ที่กัมพูชาครับเดินทางต่อ เพื่อที่จะไป ท่องเที่ยวนะครับ ในระหว่างทางก็จะพบเจออะไรบ้างนั้นก็ติดตามชมกันนะครับ ที่เห็นเขาอยู่ด้านหน้านะครับ ไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นทางขึ้น ปราสาทพระวิหาร ซึ่งจะไปแยกผมคงไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะมันต้องอ้อมเยอะมาก ถ้าดูจาก GPS เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเส้นเขียวๆที่ผมจะไปตัวเส้นเหลืองๆเป็นเส้นที่ผมต้องขึ้นไปแล้วย้อนลงมาอีก ก็คงไม่ได้ไปเพราะขี้เกียจขึ้นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวผมไม่ค่อยเน้นอยู่แล้ว ไม่ค่อยเน้นแหล่งท่องเที่ยว จริง ๆ แล้วรู้จักคนคนหนึ่งนะครับ แต่ก็ขี้เกียจขึ้นไปหา เลยไม่แวะดีกว่านะครับ โอเคครับเดินทางต่อ โอ้เห็นภูเขาแต่ไกลๆ ตอนนี้ ถึงทางแยกขึ้น ปราสาทพระวิหารนะครับ ถ้า เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปขึ้นปราสาทพระวิหาร แต่ผมคงไม่ขึ้นนะครับ ก็ตามที่ บอกว่าผมไปไม่เน้นไปแหล่งท่องเที่ยวครับ ผมก็ตรงไปนู่นเลย ไปที่พักเลย เพราะว่าถ้าไม่ซื้อบัตรก็อาจจะขึ้นเล่นนะครับ ต้องซื้อบัตรและจ้างรถขึ้นด้วย เนี่ยตรงวงเวียนเขาก็จะเป็นแบบ มีรูปจำลองปราสาทพระวิหาร อ้าวสวนเลนมายังไงกัน ลองไปถามดูครับ มีอะไรกินบ้างหิวละ ที่แรกว่าจะ ไปกินที่ทางแยกจอมกสารไม่ไหวละหิว เป็นที่ล้างรถ
ហូបបាយ
เป็นไอ้คลา เป็นก๋วยเตี๋ยวแต่
មានគុយទាវមាន
ก๋วยเตี๋ยวจานร้านจานประมาณ
ឯងចាបងអី
บาท
នេះឯងចៃ
มันนี่เอง <laughs> សាច់អីហ្នឹង
ឡើងគោ
សាច់គោ1គីឡូប្រហែលសាច់គោអីហ្នឹង
សាច់គោនៅហ្នឹង 35,000 មកល្អ
35,000 โอ้ยกิโลละ350
ចា 350
350ខ្ញុំประมาณที่208หรือ108เดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เดี๋ยวหนึ่ง นั่งนี่ดีกว่า มีพัดลม โอ้เขาก็มีสแกน จ่ายเหมือนกัน เลอะมากเลยแต่ดิน เปื้อนหมดเลย <laughs> ทางมันไม่ค่อยจะดี ตรงแยกปราสาทพระวิหารครับ เห็นรูป จำลองปราสาทอยู่วงกลางวงเวียน ตรงนี้มีตลาดสะพานล้างรถ และกินข้าวอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าง่ายดี ถามแกครับจะไปเที่ยวปราสาทแกบอกอีก20 กิโล มันต้องซื้อบัตรด้วยขี้เกียจละ บอกติ๊บว่าติงบัน ก๋วยเตี๋ยวมาละ หิวหิว ใส่เนื้อเยอะมากเลย ชิมก่อน หน้าตาน่าอร่อยครับเนื้อให้มาเยอะมากเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวกินเสร็จค่อยจ่าย ผมชอบไอ้ตัวนี้มากเลย เป็น เปรี้ยวๆดองพริก รสชาติดีชอบ นะใส่เยอะๆเปรี้ยวดี เปรี้ยวๆแล้วมีกลิ่น เครื่องปรุงเขาเยอะมากครับ เครื่องปรุงแบบเยอะ ไม่รู้จะปรุงยังไงปรุงไม่ถูก น้ำปลาของเราปลาหมึก ปลาหมึก มีพริกไทย หอมๆหน่อย ตัวนี้ไม่รู้อะไรน้ำปลาเหมือนกัน ซีอิ๊ว ใส่ มาบ้านเขาต้องกินแบบเขาครับ ตัวนี้อะไรนอนี่ โอ้น้ำตาล อันนี้อะไร โอ้ไม้จิ้มแขว ไม้จิ้มฟันเกือบใส่ไปแล้วล่ะ เกือบใส่ไม้จิ้มฟัน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อครับคืนนี้ผมนอนที่ เปรียวิเฮีย จังหวัดพระวิหาร พรุ่งนี้ไปจังหวัดสตึงแตรงแล้วก็วันอาทิตย์ไปเสียมเรียบวันที่3วันที่4กลับวนกลับมาที่ ออนลงเวงช่องสงามครับ อร่อยอยู่ แซ่บ แซ่บอยู่ ตัวนี้อย่างนอกตัวนี้ ตึก ซีอิ๊ว โอ้อันเดียวกัน แต่แปลกว่า เขาไม่มีพริกเขาให้เป็นพริกไทยครับ ก็อร่อยแปลกไปอย่างครับ จะด้วยผมหิวด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะไปกินที่ จอมกระสานครับไปไม่ถึงแล้วหิวมากแล้วเกือบเที่ยงแล้ว เนื้อแบบให้เยอะมาก เนื้อเยอะมาก ใบปวน จาน 8,000 ครับ
តែអត់
8,000 ก็ประมาณ
បាន
70 กว่าบาท
60 បាត
60 บาท
50 បាត
อ๋อแกนึกว่าคิดน้ำด้วยผมไม่ได้กินน้ำ ร้อนนี่
ត្រូវ6000
6,000
6000
เป็นประมาณ50 กว่าบาทครับ57 บาท ก็ไม่แพงครับจานละ50 กว่าบาทได้เยอะมากเลย เนื้อแบบเต็มจานเลยไม่แพงไม่แพง เขาจะนิยม ตำเรียกว่าอะไรล่ะขมิ้นถ้าทำกับข้าวที่นิยมตำขมิ้นใส่ครับ เดินทางต่อครับหลังจากอิ่มแล้วกินเกือบไม่หมด เดี๋ยวผมจะไปวนให้ดู ปราสาทจำลองนะครับจะไปวนให้ดูปราสาทจำลอง เอาเป็นว่าเดี๋ยววนให้ดูครับ วนให้ดูปราสาทจำลองแล้วก็มาออกเส้นนี้เหมือนเดิมแหละครับวน สวยครับ อ้าวหัวหน้ามานั่งยังล่ะ นี่ เดินทางต่อครับหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว เดินทางต่อไปตอนนี้เด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนครับเมื่อกี้ตอนผมกินก๋วยเตี๋ยวยิ่งเยอะมากเลย เป็นขบวนยาว ตอนนี้ก็ออกมาหมดแล้ว เที่ยงพักเที่ยงเนี่ยโรงเรียน น่าจะตรงนี้หรือเปล่าใช่ครับโรงเรียน นี่โรงเรียนของเราน่าอยู่ ตัวนี้น่าจะเป็นมัสยิดหรือเปล่านะครับ เห็นโดมๆข้างหลัง แล้วก็ช่วงผมกินก๋วยเตี๋ยวก็มี คนที่เขา ห่อผ้าหัวนะเขาผ้าห่อนะ ก็ศาสนาอะไรล่ะ มุสลิมอิสลาม ที่กัมพูชาเขาเรียกคนที่นับถือศาสนามุสลิมว่าจามครับ นี่โรงเรียนอยู่นี่เอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูความแปลกตาบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ชิมอาหาร เดี๋ยวคลิปหน้าไปพบเจออะไรบ้างนั้นก็ฝากติดตามรับชมกัน ฝากทั้งสองแพลตฟอร์มครับ ก็ช่อง YouTube ไปมั่วซั่วพงษ์จินดาบรรลัยยนต์แล้วก็เพจ Facebook ไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็ติดตามชมคลิปหน้าว่าจะเจออะไรสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ